คุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับและนี่คือรายการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเจอกัน2วันนะวันเสาร์อาทิตย์ที่เราจะมีการตัดต่อเทปรายการปกติแล้วก็ on air ในช่องรายการของ Police TV ตอนนี้แพลตฟอร์มเราเยอะมากครับเพราะว่าตอนนี้เรามีการทดลองนะออกอากาศนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยเป็นการ live streaming ซึ่งตอนนี้ใครที่ติดตามรับชมอยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าส่งคำถามมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าฟังเราแล้วอยากจะมีเรื่องราวคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับในช่อง TikTok ของ Police TV แต่ว่าเพิ่มเติมแอปพลิเคชันอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปเขียวหรือแอปม่วงหรือแอปแดงคุณผู้ชมครับติดตามตามช่วงเวลาของรายการกฎหมายน่ารู้ได้เลยเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์นะส่วนใครที่วันนี้ไม่สะดวกฟังแบบ live streaming จริงๆคุณสามารถย้อนหลังใน YouTube ได้เลยนะครับค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้ได้เลยนะจ๊ะส่วนวันนี้คุณผู้ชมครับประเด็นที่เกิดขึ้นมาจริงๆต้องบอกว่าเกิดมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเลี้ยง สุนัขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยก็รักเหมือนเป็นลูกนะครับพอด้วยความที่สัตว์เลี้ยงของเราหลุดหายออกไปจากบ้านเนี่ยโอ้โหเราก็เดือดเนื้อร้อนเดือดเนื้อใจนะฮะอยากที่จะตามหาเพื่อที่จะได้สัตว์เลี้ยงของเรากลับคืนมาแต่ทีนี้ครับบางทีการประกาศตามหาเนี่ยบางคนก็โอเคเจอสุนัขพันธุ์นี้ติดรูปติดชื่ออะไรไปช่วยหน่อยนะคะเอากลับคืนมาให้หน่อยบางคนก็ไม่ได้มีการโฆษณาเรื่องของรางวัลนะฮะในการพบเจอกันอะไรประมาณนี้ปรากฏว่ามีสุนัขตัวหนึ่งครับชื่อทองดีเจ้าของเนี่ยโพสต์บอกว่าให้เงินรางวัลสำหรับคนที่พบเห็น 20,000 บาทเริ่มกลายเป็นประเด็นแล้วคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีคนพบเห็นถึง2คนด้วยกัน2คนในที่นี้ผมใช้คำว่าเจ้าแรกกับเจ้าที่2แล้วกันเจ้าแรกเนี่ยเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะครับเขาเจอสุนัขทองดีแล้วก็ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้เจ้าของเจ้าของก็โอเคบึงรถมาทันทีครับปรากฏว่าสุนัขทองดีเนี่ยหลุดไปแล้วคุณผู้ชมครับ ไปอยู่กับเจ้าที่2ซึ่งเป็นสาวทอมผู้ที่พบสุนัขทองดีเป็นคนที่2นะครับแล้วก็นั่งเฝ้าตลอดทั้งคืนผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงแต่เธอบอกว่านั่งเฝ้านานอยู่เหมือนกันนะฮะปรากฏว่าเธอก็ได้เลยครับติดต่อไปหาเจ้าของสุนัขทองดีเขาก็ไปตามตัวกลับมาได้ทีนี้ คนที่2เจ้าที่2ครับเขาบอกว่าอ้าวมีเห็นว่ามีรางวัลนำจับด้วย <laughs> มีรางวัลที่พบเจอด้วยอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไหมอะไรยังไงเจ้าของอ้างว่าให้เฉพาะคนที่เจอคนแรกเท่านั้นอ้าวสาวทอมบอกอะไรที่ฉันนั่งเฝ้ามาตลอดทั้งคืนเนี่ยมันยังไงมันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าครับว่าการนี่แหละโฆษณาว่ามีรางวัลแล้วก็ใครเป็นคนพบเจอใครเป็นคนส่งคืนอะไรอย่างเงี้ยจะได้หรือไม่อย่างไรและที่สำคัญคุณผู้ชมครับประเด็นกฎหมายวันนี้ถ้าโพสต์อะไรแบบนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าไม่จ่ายเงินจริงๆจะมีความผิดตามมาตรากฎหมายหรือไม่อย่างไรซึ่งแน่นอนครับผู้ที่จะมาตอบคำถามข้อกฎหมายของเราผมอยู่กับพี่ตั้นเช่นเคยครับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์ ภิรมย์เอี่ยมครับรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี TikTok ด้วยนะครับตอนนี้ไลฟ์กันแบบ real time กันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามผ่านทางรายการกฎหมายน่ารู้ด้วยนะฮะพี่ตั้นจากกรณีข่าวเลยที่มีการประกาศตามหานั่นแหละน้องทองดีนะฮะจริงๆแล้วมีระเบียบหรือข้อกฎหมายอะไรวันนี้ที่มันมาเกี่ยวข้องเรื่องนี้บ้างไหมฮะ
ครับครับ ครับเรื่องนี้ก็มีหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา
ครับ
362 นะครับระบุไว้ชัดเลยครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดเนี่ยประกาศ
อืม
ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยกระทำการ
อืม อืม
ตามที่ตัวเองต้องการนะแล้วจะให้รางวัล
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องให้ก็คือประกาศแล้วก็ต้องให้
อื ม
โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าผู้ที่จะกระทำการนั้นเนี่ย
ครับ
ต้องการรางวัลหรือไม่
อื
เนอะว่าก็คือมีหน้าที่ต้องจ่ายอะครับ
ม อื
พอประกาศให้รางวัลแล้วก็ต้องจ่าย
ม ครับหรือแบบโพสต์ไปแล้วหรืออะไรไปแล้วก็ดีสมมุติว่าคนแรกเนี่ยอย่างเจ้าของร้านหมูกระทะเขาบอกเขาไม่อยากได้เงินแต่จริงๆแล้วการประกาศอะไรทำนองนี้ถ้าตามหลักกฎหมายก็คือต้องเป็นการโอนเงินให้
ครับ นั้นหน้าที่คือต้องจ่ายก่อน
อืม
ส่วนผู้รับจะไม่รับนั่นเป็นเรื่องข้อตกลงภายหลัง
อ่า
ก็เป็นข้อตกลงภายหลังได้ที่ตกลงกันได้ไม่รับนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ แต่ตามหลักกฎหมายแล้วคือถ้าประกาศอะไรทำนองนี้แล้วคือต้องจ่าย
กลายเป็นหน้าที่แหละครับมีหน้าที่ต้องจ่ายตามนั้น
อ๋อ กลายเป็นถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่จ่ายนี้จะโดนอะไรยังไงบ้างไหมพี่ตั้นครับ
ก็โดนฟ้องได้ครับ
อ
ก็โดนืฟ้องก็คือคุณประกาศแล้วไม่จ่ายก็โดน
ม
ฟ้องแล้วถ้า ทางผู้ที่ได้รับรางวัลที่ประกาศไปเห็นว่ายังไม่จ่ายสักทีก
อืม อืม็
มีหนังสือทวงถาม
อืม
พอผิดหนังสือทวงถามปั๊บกลายเป็นและไม่จ่ายตามที่เขาแจ้งมาเช่นตามที่คุณประกาศเนี้ยนะให้รางวัล
ครับ
20,000 เนี่ยวันนี้ คุณได้ของไปแล้วและฉันปฏิบัติตามที่คุณประกาศแล้วคุณต้องมาจ่ายให้ภายใน15วัน
อืม ครับ อืม
พอครบ15วันแล้วไม่จ่ายสมมุตินะครับ
อืม
เขาเรียกว่าผิดนัดชำระหนี้แล้ว
โอ้กลายเป็นหนี้
ดอกเบี้ยเดินแล้ว
<laughs> อ๋อจริงเหรอฮะ
<laughs>
เอามีโอกาสต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้มันกลายเป็นประเด็นเรื่องนั้นไปเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับโอ้โหมันก็ถือว่าโอ้หลังจากนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะประกาศตามหาอะไรเงี้ยต้องคิดดีๆว่าคุณมีเงินพอที่จะจ่ายเขาหรือเปล่าหรือเต็มใจที่จะจ่ายให้เขาไหม
ใช่ครับ ครับ ครับเขาเรียกว่าคำมั่นภาษากฎหมายเขาเรียกคำมั่น
เออ ครับ
คำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายให้รางวัลเขาอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งทีนี้พี่ตั้นครับมีเพจหนึ่งเขาออกมาแชร์ต่อซึ่งเธอเจ้าของสุนัขนะเขาก็อ้างว่า ตอนแรกอ่ะเขาจะจ่ายแค่ 20,000 แต่ปรากฏว่าเพจนี้ไปแชร์ต่อว่าจะจ่าย
อืม
50,000 อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทางเพจก็ออกมาโต้เหมือนกันออกมายืนยันว่าข้อความที่ส่งมาเนี่ยเขาบอกเขาต้องการเพิ่มเงินรางวัลเหมือนกันจาก
ครับ
20,000 เป็น 50,000 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าทีนี้มันกลายเป็นประกาศไม่ตรงกันแล้วเจ้าของสุนัขเนี่ยประกาศแค่ 20,000 แต่เพจอีกเพจหนึ่งประกาศที่ 50,000 อะไรอย่างเงี้ยต้องยึดตามหลักไหนจริงๆแล้ว
คือเจ้าของสุนัขก็ประกาศเองทางเพจตัวเองอ่ะ
เหมือนเป็นช่องทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับหรือในกลุ่ม
ครับแล้วเจ้าของเพจก็ต้องไปดูว่าคุณได้แชร์ต่อจากเพจที่คุณให้ประกาศช่วยประกาศด้วยหรือไม่
อืม อืม
เนื้อมา
แต่ทีนี้ปุ๊บเหมือน
ที่แรกรอบแรกเนี่ยเจ้าของอาจจะประกาศเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ประกาศเอง
ก็20,000ไป
20,000 ไป
แล้วตอนหลังก็ยังไม่มีคนหาเจอสักทีเราอาจจะมีคนติดตามน้อย
เพิ่มรางวัล
เพิ่มรางวัลให้เพจช่วยประกาศ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องถือตามที่เพจ
อื
ประกาศไปถ้ามีหลักฐานชัด
ม ครับ
ว่าคุณมีการ
เพิ่มรางวัล
ตกลงกันในเพจ
อื
นะครับว่าจาก3เป็น2เป็น5อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ครับซึ่งสมมุติว่าคนที่ไปเจอน้องหมาทองดีเนี่ยเขาจะแบบอุ๊ยฉันเห็นตามเพจนะ 50,000อะไรเงี้ยเขาก็อ้างได้เหมือนกันเลยประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่
ทีนี้มันกลายเป็นประเด็นดราม่าครับพี่ตั้นอย่างที่บอกเลยประเด็นตอนนี้ที่โอ้โหสังคมก็บอกว่าน่าจะ เจ้าของเองใช้คำว่าเหลี่ยมนะฮะ
ครับครับ
ทุกคนก็พูดกันประมาณเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่าในส่วนของคนที่เจอคนแรกเนี่ยจากกล้องวงจรปิดเขาก็ส่งไปทีนี้เหมือนเจ้าของเองเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าร้านหมูกระทะเนี่ยเขาประกาศว่าเขาเนี่ยจะไม่รับเงินถ้าเกิดสมมติให้เงินเขาไปเนี่ยเขาก็จะไปให้คนที่2อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการที่พบเจอสุนัขหลายคนยังคงมีคำถามอยู่แล้วก็ยังเป็นแบบข้อสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วการจ่ายเงินต้องจ่ายให้ใครฮะคนที่เจอคนแรกหรือคนที่ส่งคืน
อืม อืม คือเราต้องดูความหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งที่
ครับ
3362เมื่อสักครู่เขาบอกว่าเมื่อมีผู้กระทำตามที่ตัวเองประกาศไว้
อืม อืม
วัตถุประสงค์ที่ประกาศเพื่ออะไรครับ
ครับ
ต้องการได้สุนัขคืน
ใช่
เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่สามารถเอาสุนัขมาคืนได้
อืม
ถือว่า ทำตามข้อตกลงที่ประกาศ
อื
คนนั้นถึงจะมีสิทธิ์ได้
มก็ถูกใช่ไหมตามนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเจ้าที่หนึ่งเนี่ยเจ้านี่เขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยแค่มีกล้องเห็นกล้องผ่านมาเห็นแวบๆเพราะนั้นเขาไม่ได้ดำเนินการตามประกาศเพราะนั้นเขาควรจะไม่มีสิทธิ์ได้รับอยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่ อื
ครับ
มซึ่งจริง
ส่วนเจ้าที่สองเนี่ยเป็นคนตามแล้วเฝ้าแล้วก็เรียกเจ้าของมารับนี่คือตามคำมั่น
ๆส่งคืน อืม ครับ
เพราะนั้นต้องจ่ายให้เจ้าที่สองครับ
โอ
จะมา
้
อ้างเหตุว่าเอ้ยจะจ่ายให้คนนู้นคนนี้ไม่ได้ครับไม่ได้
คนเจอคนแรก อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าหลายคนในสังคมเนี่ยน่าจะ เข้าใจในส่วนนี้อยู่แล้วพี่ตั้นครับแล้วก็รู้อยู่แล้วแต่ทุกคนก็แบบว่าก็อยากดูว่าเจ้าของเองจะจ่ายให้ไหมหรือว่ายังไงต่อไปอะไรเงี้ยซึ่งทีนี้เจ้าของสุนัขเองอะนะครับก็พอสุดท้ายแล้วเขาก็มีการเขียนเช็คพี่ตั้นครับอันนี้อีกหนึ่งประเด็นแล้วนะฮะพอเขียนเช็คปุ๊บในรายการดังรายการหนึ่งครับ
ครับครับครับ ครับ อืมอืม ครับ
ปรากฏว่าคนที่ได้รับเช็คไปโอเคเขาก็จะเอาเงินไปขึ้นอะไรเงี้ยครับเขียนปีพศผิดครับเป็น 2600 นะฮะ 2568 ซึ่งมันกลายเป็นว่าต้องเบิกจ่ายในอีก100ปีข้างหน้าทีนี้หลายคนบอกว่าหุ้ยเอ๊ะเขาตั้งใจเขียนผิดหรือเปล่าหรือเขาตรงใจเขียนแบบนี้ลักษณะแบบอีก100ปีข้างหน้าไหมในลักษณะแบบนี้ครับสมมติในเคส
อืม
ที่เราเจอคล้ายๆแบบนี้เดียวกันมีคนเขียนเช็คมาให้เราแล้วเขียนปีพศผิดจริงๆเราสามารถดำเนินการเองได้ไหมฮะหรือว่าต้องไปให้เขาแก้ให้คนที่เขียนเคสคนที่เขียนเช็ค
คือมีได้ทำได้ทั้งสองอย่าง
อืม
นะครับอย่างที่หนึ่งจะให้เขาแก้ให้ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจอยากจ่ายจริงๆก็ จะคุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้ครับอย่างนั้นช่วยฉีกเช็คทิ้ง
<laughs> อ่า
ให้ฉันดูหน่อยแล้วก็เลขบัญชีมาโอนปัง
โอนเงินไปจบอืม
จบไหม จบง่ายมากเลยไม่เห็นต้องมีเรื่องเลย
<laughs> แต่ถ้าเกิดสมมติเจ้าของบอกก็ฉันเขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากเปลี่ยน
อ๋อไม่ก็คือการชำระหนี้เนี่ย
อืม
ถ้าไอสิ่งที่จ่ายไปเนี่ยมันไม่ชอบอ่ะจริงๆเขียนวันที่ผิดเนี่ย
ครับ อืม
กฎหมายมันมีกำหนดไว้อยู่แล้วครับตามประมวลกฎหมายแพ่งเรื่องตั๋วเงินนะ
อื ม ครับ
ก็คือวันเวลาข้อกำหนดในตั๋วเงินต้องมีอะไรบ้างเพราะนั้นเจตนาที่เขียนผิดแต่เคสนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีมูลหนี้เดิมกันอยู่ไง
อืม ครับ
มูลหนี้เดิมไม่มีนะครับถ้าเกิดมีมูลหนี้เดิมแล้วทำให้เช่นซื้อขายซื้อของ
อืม ครับ
เขาไปแล้วไปเขียนเช็คล่วงหน้า100ปีล่วงหน้าอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
เรื่องเขาฉ้อโกงด้วยนะแต่อันนี้ไม่เข้าเพราะว่า
โอ้ อ่า
ผู้ที่ได้เขียนเช็คไปไม่ได้ทรัพย์สินของผู้รับเช็คไปมันก็เลยจะไม่เข้าฉ้อโกงไง
ครับ อืมงั้นในประเด็นเดียวกันพี่ตั้นสมมติว่าเราไปเจอคนคนหนึ่งที่เราบอกว่าทำการซื้อขายแล้วเขาก็เขียนเช็คเงี้ยฮะแล้วเขาอาจจะแบบจงใจเขียนผิดหรือเขาเขียนผิดจริงๆจริงๆสมมุติเราไม่ได้ติดต่อเขาไปเนี่ยเราสามารถไปแก้เองอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้
มันก็แก้เช็คเป็นโมฆะเลยถ้าแก้กลายเป็นว่า
อืม
แก้ไขข้อความในเช็คเองโดยไม่ชอบครับ
ในเช็คอืม อื
ก็ถือว่าใช้ไม่ได้
มวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดก็คือการติดต่อเจ้าของเช็ค
ก็ติดต่อเขาว่าเออเช็ค
อืม
เออก็คุยดีๆอะครับ
ครับ
คุยว่าเขาบริสุทธิ์ใจแล้วกันว่าพี่น่าจะหลงลืมเขียนเลขเช็ค
เอ อ เขียนปีผิด
อย่างนั้นหนูขออนุญาตฉีก เช็คทิ้งนะแล้วก็ขอเอาส่งเลขบัญชีให้แล้วเดี๋ยวหนูถ่ายเช็คที่ขีดทิ้งค่าทิ้งเพราะยังไงเจ้าของเดิมก็เอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันผิดใช่ไหมหรืออาจจะส่งจดหมายให้คืนให้เขาก็ได้
ครับ อืมอ่า ครับ อืม อืมก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะพี่ตั้นที่มันเกิดขึ้นมาแล้วคนก็วิจารณ์กันทีนี้ประเด็นใหม่พี่ตั้นครับที่เกิดขึ้นมาในข่าวเดียวกันครับอลหม่านสุนัขทองดีนั่นก็คือแม่บ้านครับที่เขาดูแลสุนัขเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญมากครับพี่ตั้นเขาเจอสุนัขจรจัดเนี่ยคุณผู้ชมฟังความสองฝ่ายนะก็มีทั้งหมาทั้งแมวครับอยู่ในบ้านเขาเต็มไปหมดเลยทีนี้กลายเป็นว่าเขาก็ดูแลคนเดียวก็ไม่ไหวก็มีการจ้างเนี่ยแหละฮะแม่บ้านเข้ามาเลี้ยงดูจริงๆโอ้โหถ้าเกิดสมมติคนเป็นทาสหมาทาสแมวอย่างผมเนี่ยก็ถือว่าน่ารักนะฮะถือว่าเก็บหมาแมวจรจัดเนี่ยเขามาเลี้ยงดูปรากฏว่าเขาจ้างแม่บ้านมาครับเป็นแม่บ้านรายวันทีนี้เขารู้สึกว่าโหมันทำให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โตเนี่ยเขาก็เลยอยากจะฟ้องแม่บ้านครับ
ไม่มีปัญหา ครับครับ ใช่ อืม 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 ครับ อืม
ที่ในฐานะของการจ้างมาเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงภายในบ้านแล้วก็ละเลยจนเจ้าทองดีเนี่ยหนีไปอย่างเงี้ยฟ้องได้เหรอครับพี่ตั้น
ครับ คือถ้าเป็น ไม่เขาเรียกว่าจ้างรายวันเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเป็นมันมีสองประเภทจ้างแบบลักษณะสัญญาจ้างทำของเป็นวันๆไป
ครับ อืม
ให้มาดูแลเป็นวันๆหรือจ้างรายวันแต่กินเงินเดือน
ครับ
ก็มีสองประเภทนะครับแต่
อืม
ทีนี้มันไม่รู้ประเภทไหนที่เขาจ้างนะแต่ถามว่าฟ้องได้ไหมฟ้องได้
อืม อื
ส่วนจะได้คืนแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ม ครับ
พอก็ต้องดูว่านายจ้างหรือผู้ว่าจ้างเนี่ย
อืม
มีส่วนในประมาทเลินเล่อไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าจ้างแม่บ้านมา จะรับผิดชอบจำนวนสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อืม
มากน้อยได้แค่ไหน
นั่นน่ะสิอืม
ใช่ ถ้าหมาแมวเนี่ยมันอย่างละ 2-3 ตัวอย่างเงี้ยมันก็พอรับได้ใช่ไหมแต่ถ้าให้ดูแลหมาเป็นสิบสิบตัวแมวเป็นสิบสิบตัวผมว่ามันก็เกินกำลังที่แม่บ้านจะดูแลได้
ครับ อืม อ
ก็อาจจะมืองว่าผู้ว่าจ้างหรือผู้
ม
นายจ้างเนี่ย
ครับ
อาจจะมีส่วนประมาทอยู่ด้วยก็ได้
อืมซึ่งจริงๆถามว่าประเด็นก็คือฟ้องได้ไหมคือฟ้องได้เหมือนกัน
นะครับ ฟ้องได้ครับฟ้องได้ไม่มีปัญหา
แต่ทีนี้เวลาศาลเนี่ยเขาจะรับฟ้องเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าจ้างมาแล้วสมมติเป็นแม่บ้านรายวันอะไรเงี้ยค่าเสียหายมันถือว่าสูงไหมครับพี่ท่านครับ
ต้องดูก่อนว่าเกิดความเสียหายแค่ไหนครับเคสนี้เกิดความเสียหายแค่ไหนครับ
ขนาดไหนอ๋อ ก็ได้กลับคืนมาละ
50,000 50,000หรือ 20,000
20,000 20,000
สุดท้ายต้องโดน50,000นะ
เออ50,000
อาจจะโดน 50,000 ก็ฟ้องได้ในความเสียหายที่คุณมีครับ
ครับ เพราะว่าโพสต์อัพไปแล้ว อืมอาจจะกลายเป็นแม่บ้านต้องเป็นคนจ่ายแทนอะไรอย่างเงี้ยละ
ก็ต้องดูว่าตัวผู้ว่าจ้างเนี่ยมีส่วนด้วยไหมอะ
<laughs> ครับ อืมที่ทำให้ประมาทเลินเล่อ
เกินกำลังที่แม่บ้านจะดูแลได้ไหมนะครับ
ครับ
แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านไม่มีรั้วเลยเงี้ย
อืม
นะครับ ใครจะดูแลไหวถ้าปล่อยแบบไม่ล่ามโซ่ครับ
ครับ
ก็ต้องดูลักษณะพฤติการครับ
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีก็เอ้ยจะเอาเต็มจำนวนก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบ
อืม อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับยังมีประเด็นที่พอมันแตกแยกย่อยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อกฎหมายนะฮะก็คือเรื่องของการนี่แหละครับมีสุนัขอยู่ภายในบ้านหรือมีแมวในบ้านจริงๆกฎหมายมีกำหนดไหมว่าแต่ละบ้านเนี่ยต้องเลี้ยงได้ขนาดไหนหรือว่าเราสามารถแบบเลี้ยงได้เป็น10เป็นร้อยตัวเลย <laughs> ถ้าบางคนก็เรียกว่าเป็นแบบสวนสัตว์ไปเลยเปิดเป็นแบบว่าคาเฟ่แมวได้เลยก็มีเหมือนกันนะบางบ้านเลี้ยงแมวเยอะมากเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมไปที่กฎหมายแปลกรอบโลกนะฮะแล้วก็วันนี้จะพาไปที่ประเทศไหนนะครับแล้วก็กฎหมายจะแปลกขนาดไหนรอติดตามกันในช่วงเบรกครึ่งชั่วโมงตรงนี้เลยครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ประเทศเม็กซิโกห้ามให้กระต่ายกระโดดในบริเวณที่สาธารณะ ประเทศนี้มีข้อห้ามที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปล่อยกระต่ายให้กระโดดหรือวิ่งในพื้นที่บริเวณสาธารณะ โดยเฉพาะในสวนสาธารณะหรือบริเวณที่มีคนพลุกพล่าน กฎหมายนี้มุ่งเน้นการรักษาความสงบเรียบร้อย และยังป้องกันไม่ให้กระต่ายหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ไปสร้างความวุ่นวายในพื้นที่นั้นๆ นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาการปล่อยสัตว์เลี้ยงไม่ให้ไปรบกวนผู้อื่นอีกด้วยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the world.
ตอนนี้ก็ทักทายไปถึงแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยนะครับที่มีการไลฟ์สดสตรีมมิ่งอยู่ในตอนนี้นะฮะและแน่นอนนะครับกฎหมายแปลกรอบโลกใครที่อยากจะติดตามก็รอครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เสาร์และอาทิตย์นะฮะช่วงเบรกครึ่งรายการของรายการกฎหมายน่ารู้ติดตามได้เลยในแอปสีแดงนะฮะนั่นก็คือ YouTube นั่นเองนะครับอ่ะกลับมาคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้มีประเด็นที่ยังคงค้างกันไว้อยู่อย่างที่บอกสุนัขหมาแมวสมมติสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจริงๆตามข้อกฎหมายเนี่ยมีกำหนดไหมครับพี่ตั้นว่าเราสามารถเลี้ยงได้แบบขนาดไหนในบ้านเราในขนาดที่แบบเป็นตารางเมตรเท่านี้ต้องขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่มีครับก็คือตามความสามารถของ
เจ้าของ
ผู้เลี้ยงเจ้าของความสามารถน่ะ
อ๋อ
คือคุณเลี้ยงเยอะคุณก็มีภาระเยอะ
อ่าใช่
ค่าอาหารการกินการดูแลการฉีดยาสุขอนามัยต่างๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมของบ้านข้างเคียงด้วย
ครับ อืม ครับ
สิ่งตรงเนี้ยคุณก็ต้องดูแลคุณก็รับผิดชอบเอา
อ
นะครับถ้ามันืเกินกว่าเหตุคุณก็ต้อง
ม
รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นด้วย
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนและกันผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการผิดใจกันตรงที่ว่าบ้านข้างๆสุนัขเยอะมากเห่าเสียงดังหรืออาจจะเป็นว่าส่งกลิ่นเหม็นสร้างความรำคาญใจ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งพอทีนี้ปุ๊บพอมันกลายเป็นว่าเราละเลยต่อเรื่องของ สุขลักษณะอนามัยของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็มีสิทธิ์ฟ้องได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็ หนึ่งก็คือต้องฟ้องเจ้าหน้าที่ก่อน
อืม
เจ้าหน้าที่ฟ้องให้มาดำเนินการ
ครับ
ว่าหนึ่งสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเขตของอำเภอเนี่ยต้องมาดูแล้วก็
อืม ครับ
สาธารณสุขต้องมาดูว่ามันเป็นอันตรายไหมแล้วก็สัตว์ที่เลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์พาหะนำโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ต้องมาดู
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วถ้าก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านข้างเคียงเนี่ยบ้านข้างเคียงก็ฟ้องในเรื่องของความรับผิดทางละเมิดได้ด้วยนะครับเรียกค่าเสียหายได้
อืม ครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับเรื่องเดียววันนี้แตกประเด็นเรื่องกฎหมายไปหลายเรื่องเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของอลหม่านสุนัขทองดีกันต่อคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าหลายคนอย่างที่บอกกันครับ ยังคงค้างคาใจอยู่นะฮะสำหรับเงิน 20,000 เป็น 50,000 บาททีนี้ปุ๊บเจ้าของเนี่ยจ่ายเช็คไปแล้วพี่ตั้นครับเป็น
ครับ
20,000 บาท
ครับ
ปรากฏว่าหลายคนบอกอ้าวไหนเพจอีกเพจหนึ่งประกาศว่า 50,000 บาทเธอจ่าย 20,000 บาทนี่คิดว่าเรื่องมันจะจบหรออะไรอย่างเงี้ยฮะคนก็เลยบอกว่าโอนไปเพิ่มสิอีก
ครับครับ
30,000 บาทจริงๆเจ้าของจำเป็นต้องโอนเพิ่มอีกไหมฮะหลังจากการเขียนเช็คไปแล้วแค่ 20,000 อะไรเงี้ยครับสมมุติว่าผู้ที่เจอเนี่ยจะไม่ได้เรียกร้องก็ตาม
คือ เราต้องเอาความจริงมาคุยกันครับ
อืม
ต้องถามว่าคนที่เป็นเจ้าของสุนัขอ่ะ
ครับ
ได้แจ้งเพจไปไหมล่ะว่าเพิ่มเป็น50,000
อืม อืม
เอาความจริงนะ
ครับ <laughs> เหมือน
ถ้าแจ้งไปก็คุณก็จ่ายเพิ่มให้เขาตามที่คุณแจ้งไปเลยครับก็คุณให้คำมั่นแล้วว่าจะจ่ายให้อ่ะ
เพจ อืม
ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องมานั่งเถียงกันนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอ้ยคุณไม่เคยแจ้งไป
อืม
ก็ให้แค่20,000จบแล้วเดี๋ยวพอฟ้องกันก็เดี๋ยวดึงเจ้าของเพจนั้นน่ะเข้ามา
อืม มาคุย
เป็นจำเลยร่วมก็ได้
อืม
ว่าคุณประกาศ เพิ่มเข้าไปเจ้าของเพจก็รับผิดชอบส่วนต่าง
อืม อื
ถ้า
ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้พูดจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ต้องตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันผมว่าไม่ยาก
ก็จบ อืม
ไม่ยากอันเนี้ยสองคนนะรู้กันเจ้าของเพจกับเจ้าของสุนัขนะรู้กันอยู่แล้วว่าตกลงใครเป็นคนบอกให้เพิ่มเป็น 50,000
ครับ ในช่องแชทในการคุยก็มีหลักฐานกันเพียงพออยู่แล้วหรือจริงๆเจ้าของเพจอาจจะบอกว่าอุ๊ยสงสารแล้วก็ประกาศเพิ่มก็โอเคก็รับผิดชอบในส่วนของ 30,000 ไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ส่วนต่างไปใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เจอเนี่ยอย่างสาวทอมเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรหนูโอเคที่ 20,000 บาทก็อาจจะ
อันนั้นความยินยอมเรื่องของแพ่งเนี่ยถ้าเมื่อไหร่คู่กรณีตกลงได้ถือว่าจบครับ
ก็คือจบ ยินยอม ก็จะไม่กลายเป็นอลหม่านสุนัขทองดีแต่จริงๆมันอลหม่านตรงที่นี่แหละครับมันกลายเป็นประเด็นตรงที่ว่าเจ้าของสุนัขทองดีเนี่ยเขาไม่อยากจะจ่ายตั้งแต่ตอนแรกเพื่อที่จะให้เจ้าที่หนึ่งกลายเป็นว่าให้กับเจ้าที่สองก็คือสาวทอมกลายเป็นว่าอยากจะให้เจ้าของร้านหมูกระทะเท่านั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตทีนี้พี่ท่านเราย้อนกลับมาที่เรื่องของประเด็นแม่บ้านกันหน่อย
ครับ ใช่ครับครับ อืม
ก็คือว่าทีนี้มันกลายเป็นว่าเป็นประมาทเลินเล่อทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แม่บ้านก็บอกว่าโอ้โหนี่จ้างมาแต่ละวันคือแค่มาดูแลทำความสะอาดสมมติอะไรเงี้ยครับไม่ได้ต้องดูแลหมาสมมติว่าหมาบอกโอ้โห10ตัวแมวอีก20ตัวมันเยอะจนเกินไปดูแลไม่หมดหรอกอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องดูสัญญาจ้างอ่ะจะจ้างมาดูแลควบคุมสุนัขหรือแมวห้ามออกจากบ้านด้วยหรือไม่หรือว่าแค่ทำความสะอาด
อืม ครับ อื
เออนั่นแหละครับดูแค่นั้นถ้าแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวก็ไม่ใช่หน้าที่ของแม่บ้านต้องไป
ม อืม
คอยควบคุมสุนัขหรือแมวห้ามออกจากบ้านอะไรเหล่านี้นะครับ
ครับ อื
ก็ดูสัญญาเป็นหลักครับ
มเข้าใจเลยเพราะว่าผมว่าตอนนี้เองอะนะฮะหลายคนก็บอกว่ายังเป็นห่วงแม่บ้านอยู่กลัวว่าแม่บ้านต้องมารับผิดชอบในส่วนตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งทำให้หมาแมวเนี่ยหลุดออกไปจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเป็นบ้านของเป็นบ้านเศรษฐีท่านหนึ่งแล้วกันพี่ตั้นแล้วเขาจ้างคนคนหนึ่งเลยมาให้ดูแลลูกเนี่ยฮะลูกสุดที่รักของเขาเป็นน้องหมาหนึ่งตัวก็แสดงว่าจะต้องดูแลเหมือนแบบว่าไม่หลุดไม่หายไม่
อืม ใช่ครับ
อืม
ก็ต้องดูแลแบบวิญญูชนที่ควรจะดูแลเพราะว่าหน้าที่คุณแค่ดูแลสุนัขตัวเดียวมันไม่ยากอะไรไง
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าสุนัขถูกอันตรายจาก
อืม ครับ
สัตว์อื่นมาทำร้ายอะไรเงี้ยก็ถือว่าหน้าที่ตรงนี้คุณบกพร่องแล้ว
อืม อืมวิธีการนี้มันจะเหมือนกับคล้ายๆกับการที่บอกว่าเราจ้างเนสเซอรี่ที่แบบมาเลี้ยงดูลูก
นะครับ ใช่ครับเหมือนกันครับ
อ๋อเพราะว่าสุนัข ทุกวันนี้
แต่ในเนอร์เซอรี่มันคือแค่ คนสองคนไงมันก็จะไม่เกินกำลังของ
อ่า ใช่
ผู้รับจ้างแต่ถ้ากรณีสัตว์เนี่ยบางทีมันอาจจะหลายหลายตัว
อื ม
เกินกำลังหรือเปล่าก็ต้องดูแล้วก็ต้องมาดู
อืม อืม
ส่วนประกอบในการที่จะทำให้สัตว์อยู่ใน
ครับ อืม
การปกครองด้วย
อืม
คือเช่นรั้วเลอะมีไหมกรงมีไหมถ้าไม่มีอะไรให้เขาเลยก็จนปัญญานะครับที่มนุษย์จะมาดูแล
ครับ อืม <chuckles> ที่จะดูแล <chuckles> เพราะว่าสัตว์มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเท่ากับมนุษย์ขนาดนั้นใช
ใช่อยากไปไหนก็ไปใช่เจอเพศตรงข้ามมันก็วิ่งไปหาเลยอย่างนี้มันก็จนปัญญาครับ
่ ใช่ อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่เราคุยกันพี่ตั้นครับก็ยังคงยืนยันว่าคนที่ถูกจ้างมาให้เลี้ยง หมากับแมว
ครับ
หรือเลี้ยงคนเนี่ยก็คือต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันคือหมายถึงว่าเหมือนกับการดูแลคนคนหนึ่งเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ไม่งั้นก็จะโดนเรื่องของการฟ้องว่าประมาทเลินเล่อได้โอ้ถือว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราดีนะฮะเรื่องของกฎหมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับครับ
คุ้มครองสัตว์เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เข้มข้นมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมครับอ่ะช่วงท้ายรายการตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวใครมีคำถามอย่างที่บอกครับฝากกันมาคอมเมนต์มาบอกแล้วก็รวมไปถึงในไลฟ์ TikTok นะฮะตอนนี้ก็ยังคงไลฟ์ตลอดช่วงรายการอยู่เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ เราคุยกันเรื่องการชำระหนี้กันหน่อยดีกว่าพี่ตั้นครับเพราะว่ามันมีเรื่องของเช็คเนี่ยอย่างที่บอกพอสมมติว่าจ่ายเงินไปแล้วใส่ปีพศผิดเป็น
ครับ
2668 ทีนี้ปุ๊บ เจ้าของเนี่ยก็พยายามโบยแล้วก็เกิน15วันที่เราคุยกันตอนต้นกลายเป็นว่ามีดอกเบี้ยเกิดขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยมัน จะยืดระยะเวลาได้ยาวนานขนาดไหนฮะจนถึงขนาดถูกการฟ้องร้องให้ขึ้นศาลอีกรอบหนึ่งเลยฮะ
คือถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วเจ้าของไม่ยอมที่จะจ่าย
อืม
เนื่องจากว่าเขียนปีผิดนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่ามีเจตนาจะไม่ชำระหนี้อยู่แล้วแต่ต้น
อืม <laughs> ใช่
มีเจตนาคืออันนี้เรามองเลยเขาเรียกว่า เจตนาจะไม่ชำระหนี้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ สาวทอมคนเนี้ย
อืม
ก็อาจจะต้องมีหนังสือถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกว่ายื่นโนติสไป
ครับ
นะครับตามที่คุณประกาศเรื่องนี้นี้นี้
อืม
แล้วจะให้รางวัลและข้าพเจ้าเนี่ยก็ดำเนินการตามที่คุณประกาศครบถ้วนเรียบร้อย
ครับ
แล้วคุณได้จ่ายชำระหนี้เจตนาชำระหนี้มาเป็นเช็คแต่ปรากฏว่าเช็คอันเนี้ยไม่มีผลบังคับทางกฎหมาย
แล้วอืม อืม
เนื่องจากคุณเจตนาที่จะเขียนพอปีผิด <laughs> นะครับก็ยื่นโนติสไปให้คุณชำระหนี้ภายใน7วัน15วันหรือ1เดือนก็แล้วแต่
ปีพศ ผิด อืม
หลังจากครบวันที่กำหนดในหนังสือแล้วเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเขาไม่ชำระ
ครับ
ก็ถือว่าผิดนัด
อืม
ดอกเบี้ยถึงจะเริ่มเดินก็สามารถที่จะฟ้องได้
อืม อืมก็เป็นดอกเบี้ยไปฟ้องในที่นี้ก็คือต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกไปอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้จากเรื่องแค่การประกาศเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมมันกลายเป็นเพิ่มเงินไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ก็อ่ะเรามาในส่วนของอีกฝ่ายหนึ่งบ้างดีกว่าครับช่วงท้ายรายการก็คือเจ้าของสุนัขเนาะเธอก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้มันกลายเป็นว่าเธอก็ได้รับความเสียหายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับรวมไปถึงตอนการติดต่อเรื่องของเช็คที่เขียนปีพศผิดไป100ปีเนี่ยเธอบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ทักท้วงกันในรายการเลยถ้าเกิดเห็นอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าบางคนเวลาเข้ารายการใหญ่ๆเนี่ยมันก็มีการตื่นเต้นเนาะอาจจะเขียนตัวเลขผิดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับซึ่งเธอบอกว่าก็ส่งเลขบัญชีมา
ครับ อืม ใช่ อ่าก็
หลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโอนไปให้แต่ว่าทางนั้นเขาก็ไม่ยอมเขาก็แบบให้เขียนใหม่หรืออะไรทุกอย่างผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดำเนินการ
ก็ใช่ไง ไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่าจะใช่เพราะว่าตังค์ใครก็อยากได้ตังค์อะเข้าบัญชีง่ายกว่าไม่ต้องเอาเงินไปเช็คเออ
ใช่ไหม ไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่
ครับ
ทีนี้เธอเองอ่ะเจ้าของสุนัขก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการไล่ฟ้องเรื่องของเพจแล้วก็
อืม
คนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้เธอเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในส่วนนี้เรายังคงคุยกันอยู่คุณผู้ชมครับเป็นประจำเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
เจ้าของสุนัขฟ้องได้ ไหมฮะถ้ามาแบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีนู่นนี่นั่น1 2 3 4
ก็ต้องดูว่าคุณมีส่วนผิดหรือเปล่า
<laughs> เออ
จริงไหมครับ
ครับ
เพราะว่าการที่คุณไปลงในโซเชียลเนี่ยคุณก็เจตนาที่จะให้คนรับรู้อยู่แล้ว
อืม อืม
และปรากฏว่าคุณก็ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข
ตั้งแต่แรกอืม
ในโซเชียลตั้งแต่แรกเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าคุณมีส่วนร่วมในการกระทำผิดด้วย
อ
แต่คนืที่คอมเมนต์มาเนี่ยก็ต้องดูว่าคอมเมนต์นั้นเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ
ม ครับ
หรือกล่าวใส่ร้ายคุณหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาพูดเรื่องจริงมันก็ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมไม่ผิดเรื่องนั้นแล้วมันเสียหายไหมล่ะ
อ่า ครับ อืม
คุณเสียหายไหมล่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่ได้เสียหายก็คุณก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย
อืม
นะครับ
มีแนวทางไหมฮะในการคอมเมนต์เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนเดี๋ยวกลัวเวลาคอมเมนต์กันในโซเชียลทุกคนจะบอกว่าไม่ขอพิมพ์เยอะละกันเพราะเงินในกระเป๋ามีไม่พอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเท่ากับเขาไม่ได้เสียหายอะไรเลย
เออก็
ถ้าอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอ่ะแสดงความคิดเห็นเท่าที่พอจะแสดงความคิดเห็นได้
ครับ
อืม
ครับจริงๆเรื่องลักษณะอย่างนี้เรื่องส่วนตัวก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดคุยครับ
อืม
มันก็เป็นหน้าที่ของคู่กรณีที่เกี่ยวข้อง
ครับ
3ฝ่าย
อืม
นะครับก็คือเจ้าของสุนัขแล้วก็คนพบ คนแรกคนที่สองอะไรเงี้ยเขาไปว่ากันเดี๋ยว
ได้ใช่
ทนายเองเขาเข้าไปดูจัดการเองอยู่แล้วครับ
อืม ครับซึ่งผมว่าเรื่องราวนี้มันจะไม่เกิดขึ้นจนกลายเป็นอลหม่านสุนัขทองดีเลยถ้าเจอแต่แรกโอนเงินแต่แรกก็คือจบ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลายเป็นว่าได้ใจอีกต่างหาก
ใช่ครับ พอได้สุนัขมาแล้วบางทีก็ไม่อยากเสียเงินไงนะครับแต่ตอนที่ยังไม่ได้ก็คิดถึงเขาอะแหละ
เออ ครับอืม
นะครับธรรมชาติ ครับ
<laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วใครจะโฆษณาโพสต์อะไรประมาณนี้ก็อย่างที่บอกครับมันมีข้อกฎหมายเข้ามาอยู่ในกรอบกฎหมายจริงๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าคิดว่าจ่ายไหวก็โพสต์ประมาณตามนั้นแต่จริงๆอย่างที่บอกคุณผู้ชมจริงๆคนไทยใจดีนะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ต้องแบบประกาศตามหาหรือให้รางวัลก็ได้คุณผู้ชมทุกคนพร้อมใจที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันอ่ะพี่ตั้นครับท้ายที่สุดครับช่วงท้ายรายการอยากให้สรุปแนวทางสมมุติเราทำสุนัขของเราหายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
เราจะ นำเสนอเรื่องของการประกาศตามหาแบบไหนถึงจะคิดว่ามันชัวร์ที่สุดนะ
ครับคือเขาเข้าใจนะครับความรักความผูกพันที่มีต่อสุนัขต่อสัตว์เลี้ยงบางครั้งก็เยอะคิดถึงมากก็อยากได้คืนเร็วๆ
อืม
ก็คิดว่าการที่จะให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีผลทำให้ได้แล้วก็สุดท้ายก็ได้จริงๆแต่ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างนั้นต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนว่า
อืม ครับ อืม
ถ้าได้มาคุณต้องพร้อมที่จะจ่ายจริงๆนะ
อืม
อย่าไปคิดหาวิธีเพื่อจะมาไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าไปคิด แบบนั้นขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะในแง่ของกฎหมายด้วยในแง่ของทางสังคมด้วย
อืม ครับ
นะครับก็ต้องไตร่ตรองให้ดีครับถ้าเมื่อไหร่ไตร่ตรองดีและพร้อมที่จะปฏิบัติตามนั้นก็ดำเนินการได้เลยครับ
อืม ครับอ่ะคุณผู้ชมช่วงท้ายรายการตรงนี้อย่างที่บอกครับทุกแพลตฟอร์มการติดตามของเรานะครับตอนนี้ใน TikTok ก็ยังคงไลฟ์กันอยู่นะครับนาทีสุดท้ายแล้วและที่สำคัญคุณผู้ชมเดี๋ยวมีคำถามหรือว่ามีอะไรหลังจากนี้จริงๆพิมพ์ทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเอาคำถามที่คุณอยากจะรู้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่คุณอยากจะฟังเนี่ยมาเป็นประเด็นกฎหมายแล้วก็ไปถามกันต่อในเทปต่อไป ใครที่อยากจะติดตามนะฮะ live streaming ของรายการกฎหมายน่ารู้นะครับก็รอติดตามได้เลยทุกวันเสาร์อาทิตย์ในช่องของทั้ง YouTube นะฮะแอปสีแดงแล้วก็รวมไปถึงนะครับผมทางช่อง Police TV ด้วยไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ policetv.tv ครับแล้วก็ทางแฟนเพจของกฎหมายน่ารู้รวมไปถึง TikTok เองก็เหมือนกันเดี๋ยวหลังจากนี้เหมือนบางคนบอกว่าอุ้ยมาไม่ทัน live streaming อยากฟังแบบสั้นๆเพราะผมเข้าใจนะ TikTok เองบางทีไม่ได้อยากจะฟังยาวๆตลอด30นาทีเรามีการตัดรายการแบบ5นาทีเป็นไฮไลท์ครับคุณจะสามารถเข้าใจเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการนี่แหละฮะโฆษณาหรือโพสต์ไปว่ามีการจ้างนะฮะให้ไปหาสุนัขแล้วก็ต้องจ่ายเงินจริงไหมหรือไม่อย่างไรถ้าไม่จ่ายมีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองและมีความผิดมากน้อยขนาดไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับทุกแพลตฟอร์มของเราตอนนี้จะมีการเข้ามา on air แล้วก็เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับยังไงติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับทุกๆรายการของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับซึ่งเวลาวันนี้ของเราหมดลงแล้วเจอกันใหม่นะฮะสำหรับกฎหมายน่ารู้ในครั้งหน้ามีเรื่องราวอะไรกันอีกก็รอติดตามแล้วกันนะครับกับผู้ที่มาตอบคำถามข้อกฎหมายของเรานั่นก็คือท่านพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับหรือว่าพี่ตั้นนั่นเองผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานตำรวจนะครับประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะมาตอบคำถามให้คุณผู้ชมด้วยแล้วก็รวมไปถึงประเด็นดราม่าในสังคมนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ